สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Skibidi Toilet Battle Boom นะครับ ผมท็อปช็อตแห่ง Channel G two G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดต unit ตัวใหม่ระดับ Mythic ได้มาแล้วนะครับ มีชื่อว่า Tri-Titan นะครับ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวพาไปเติมโค้ดก่อนนะครับ โค้ดก็เหมือนเดิมเลยกดที่สอบ จากนั้นก็พิมพ์โค้ดไปเลยนะครับ โค้ดมีชื่อว่า Tri-Titan นะครับ ผมจะแปะโค้ดไว้ตรงเขาเรียกอะไรคำบรรยายนะครับ สามารถ Copy และไปเติมได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าโค้ดนี้มันโคตรยาวเลย ดังนั้นแปะมันเลยแบบนี้ครับขี้เกียจอ่านครับ อ้าว ไม่ <laughs> ลืมไป delay สามวิอ่าแปะใหม่นะครับ เมื่อแปะปุ๊บจะได้โค้ดทั้งหมด ห้าพัน เพชรนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมพาไปหา unit ตัวใหม่นะครับว่า มีวิธีหาแบบไหน มาก่อนอื่นเลยครับ ให้มาตรงที่แท่นไซมอน แต่เออไม่ใช่แท่นไซมอนเนี่ยแท่นไซมอน จากนั้นให้เลี้ยวขวาไปตรง vending ก่อนนะครับ เพื่อสุ่มหาพวกขวด super lucky โอ้โห เห็นแววละ แวว bug ทำไมมันตัวใหญ่จ้ะล่ะ อ่ะ ต่อไปมาดูที่ vending นะครับ คราวนี้เราก็สุ่มให้ได้เศษ Tri-Titan ผมแนะนำถ้า reroll เกิน หนึ่งพัน ให้กดหยุดนะครับ ให้เป็น reroll รอบต่อไปนะครับสำหรับใครที่อยากได้เร็วๆ วิธีนี้ก็หาได้เช่นกันนะครับ และวิธีต่อไปมาที่แท่น summon จากนั้นก็กด confirm ตรง I want หน้านะครับ เลือก Tri-Titan และจะต้องสุ่มให้ได้นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ Robux ซื้อขวด super lucky และก็ขวด lucky ธรรมดาก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ซื้อเลยเอ้า เอ้ย เอ้ย เมื่อผมมาหา Tri-Titan แต่ได้เศษวู Titan Clockman เมื่อผมได้เศษ Titan Clockman นะครับ เดี๋ยวผมขอไปแลกเอาตัวสุดโหดที่สุดในเกมก่อนนะครับ เขามีชื่อว่า Sinister Titan นะครับ โอ้โห ได้สามดาวแล้ว วิธีแรกนะครับ ให้เดินมาตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวขวามือผมนะครับ แล้วก็ตรงมาตรงนี้เลยสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ ตัว Sinister Titan สุดโหดที่โหดในเกมที่สุดในโลกเลยนะครับ โอ้โห จะรอหันทำไมในโลกนะครับ ตัวนี้วิธีแลกเศษให้มาแลกตรงนี้นะครับ Titan Clockman สามเศษจะแลกเศษ Sinister Titan ได้หนึ่งเศษนะครับ นี่แหละครับคือวิธีแลกอู้สามดาวแล้ว โอ้โห เลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์ damage โบนัสก็บวกอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห เห็นแววแล้ว Tri-Titan เดี๋ยวพาไปดูที่โหมดฝึกหัดนะครับ เนื่องจากว่าผมเปิดหาไม่ได้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะพามาดูในโหมดฝึกเลยว่า Tri-Titan จะมี skill อะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นเลย ผมจะหา Tri-Titan ก่อน อ่าได้ที่ละเลื่อนดูครับโอ้โห ตัวระดับ Mythic นะครับ สีแดงจะอยู่ไกลหน่อยอ่าเจอละ ตรงนี้เลย กดเอิด ฮะ เออ ผมว่ามัน bug นะครับ สงสัยเขาแบบ ไม่ได้ test อ่ะ สงสัยรีบอัพทำไม่ทัน สงสัยน่าจะทำไลฟ์ map จัดนะครับ โอ้โห แอนิเมชันนี่ไม่เคลื่อนนะครับ หรือว่าเน็ตผมมัน delay นะครับ ไม่แน่ใจไม่เป็นไรอะลองที่ เอาเป้ามาแล้ว ดูซิว่าจะตีไหม ตัว Tri-Titan นะครับ ระยะการตีจะ สี่ ดาวเท่านั้นนะครับ ไม่เต็มมาเดินละ เดินละ เอิบ skill หนึ่ง ยั่วแล้วเนี่ย เอ้า พุ่งชน <laughs> bug จริง ๆ ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับเอฟเฟกต์ก่อน เออ ให้มันเห็นเอฟเฟกต์ครับ อ่า มา ปึ๊บปึ๊บ เอ้า ปึ๊บ โอ้โห ผมว่ามัน bug แอนิเมชันนะ เอาง่ายๆนะครับอ่ะ skill แรกเป็นการแบบยั่วโกรธนะครับ <laughs> ขอสารภาพไม่ได้ดู YouTube แอดมินนะครับ เอ้ยไม่ ไม่ได้ไปดูแอดมินกระต่ายนะครับ ไม่ได้แบบไปแปลเขานะว่ามันมี skill อะไรมั่ง เอาง่ายๆเลยตัว Mythic นะครับ unit ทุกตัว Mythic จะมีเพียงแค่สอง skill เท่านั้นโอ้มาละ skill ที่สองอ้าว อ๋อ stun แฮะ แล้วก็ปล่อยคลื่นเสียง ปึ๊บ Echo Slam โอ้โห โคตรมั่วเลย ผมว่าแอนิเมชันมันยัง bug อยู่นะ คือผมดูแล้วมันงงๆนะครับ ไม่เป็นไร ลองดูซิว่าถ้าเอามาปะทะสองตัวมันจะเป็นยังไง โอ้โห ผมก็ยังงงอยู่ดีนะครับเฮ้ย skill แรกก็เป็นลักษณะ ทำให้คู่ต่อสู้หรือ unit ที่อยู่ใกล้ๆติด stun นะครับ แล้วก็เข้าไปตีธรรมดานี่แหละ ถ้าแปลมั่วขออภัยนะครับ อ่า ต่อไป skill ที่สองครับก็แค่เข้าไปตีซ้ำๆแล้วก็ติดสถานะไหม อันนี้มันตีธรรมดาเนี่ย แอนิเมชันไม่ออกอ่ะ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับโอ้โอ้ ดังนั้น น้องเข้าไปในเกมแล้วเข้าไปดูเองเลยครับ กดเข้าไปที่โหมด training นะครับ แล้วก็เลือกตัว Tri-Titan ตัวใหม่ล่าสุดดูนะครับว่า มี skill อะไรบ้างนะครับ ตอนที่น้องเข้าไปเล่นนี่ น่าจะปรับแล้วนะครับ ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี่ มัน bug ครับไม่สามารถอธิบายได้ ดังนั้นขอจบคลิปเลยละกันก็ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ